สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ เหลืออีกเพียง1วันในการโหวตชื่อศิลปิน นักร้องชายในรอบ 5 คนนะครับ และจะมี 2 คนที่ต้องตกรอบ และที่เหลืออันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 จะเป็นของใคร ยังสามารถร่วมสนุกกับทางเพจโหวตลิเก หมอลำนักร้อง และจากการอัปเดตผลคะแนนล่าสุดในตอนนี้ ลูกชายไรอันนะครับ ก็ยังมีคะแนนนำอยู่ โดยไรอันมีคะแนนอยู่ที่ 2,697 คะแนนโหวตนะครับ ตามมาด้วยลีโออาทิตย์ 1,412 คะแนนโหวตนะครับ อันดับ 3 ตรีชัยณรงค์ 140 คะแนนโหวตนะครับ อันดับ 4 บอยศิริชัย 110 คะแนนโหวตนะครับ และอันดับที่ 5 นันอนันต์ 11 คะแนนโหวตนะครับ และนี่ก็คือ ผลคะแนนการโหวตในการอัปเดตในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และหากคุณผู้ชมนะครับ ไปดูในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์และในหลาย ๆ คอมเมนต์ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า คือลูกชายไรอันกาดบัณฑิต แต่อย่างไรก็ตาม ผลคะแนนในตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ จนกว่าจะถึงกำหนดในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ รักใครเชียร์ใครอยู่ ก็สามารถร่วมสนุกกับทางเพจได้อีกนะครับ เพียงคุณผู้ชมเข้าไปที่เพจ Facebook โหวตลิเก หมอรำ นักร้อง แล้วดูรายชื่อศิลปิน และกดตรงชื่อศิลปินที่ท่านรัก เท่ากับ 1 คะแนนโหวตนะครับ และจะเป็นเพียงการร่วมสนุกกับทางเพจ และจะมีการมอบเกียรติบัตรให้หน้าเพจ ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นกับศิลปินนะครับ และมาปิดท้ายกับคอมเมนต์ชมลูกชายไรอันจากคอมเมนต์แรกกดโหวตให้ลูกชายไรอันชอบมาก ร้องเพลงเพราะมากๆค่ะ และจะมีคอมเมนต์ตอบ น้องไรอันคือเทพแห่งเสียงค่ะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่ FC แฟนคลับต้องถูกใจ คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ๆ ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ